สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า มาอัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ หก เดือนเมษายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังเรื่อยๆพร้อมเปรียบเทียบราคา แม่ออมสินก็ทำคลิปวิดีโอคละๆกันไปยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินขอเปรียบเทียบราคาของวันเสาร์ที่ สี่ เดือนเมษายนปี สองห้าหกสาม ก่อนนะคะ จะได้มองเห็นราคากันชัดๆ วันเสาร์ที่ สี่ เดือนเมษายนปี สองห้าหกสาม มีการประกาศราคาตลอดทั้งวันออกมาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ สี่ เดือนเมษายนปี สองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ หก เดือนเมษายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพัน บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท สี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันจันทร์ที่ หก เดือนเมษายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับเช้านี้เปิดตลาดขึ้นมาก็ราคาก็คงที่จากวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังเรื่อยๆพร้อมเปรียบเทียบราคา ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน มาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังเรื่อยๆพร้อมเปรียบเทียบราคา แม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไป ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ